We love drinking water สโลแกนของธุรกิจ ซึ่งตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรักในสิ่งที่ตัวเองทำ จนกลายเป็นธุรกิจร้อยล้าน ภายใต้แบรนด์ บี เจ สมุทรช็อป เพราะน้ำดื่มเป็นสิ่งจำเป็นต่อร่างกายมนุษย์ จึงติดอันดับสินค้าขายดีในร้านสะดวกซื้อ และช่องทางของธุรกิจน้ำดื่มยังสามารถขยายและเติบโตไปได้อีกไกล จึงอยู่ในความสนใจของนักลงทุนทั่วประเทศ บี เจ สมุทรช็อป ภายใต้การบริหารงานของคุณบรรเจิดยอดศิริ ผู้คร่ำวอดอยู่ในแวดวงอุตสาหกรรมระบบน้ำมายาวนานกว่า สิบแปด ปี ด้วยวิสัยทัศน์ที่จะสร้างธุรกิจระบบน้ำและงานวิศวกรรมให้เติบโตอย่างมีคุณภาพและครบวงจร โดยนอกจากจะขยายงานติดตั้ง ปรับปรุงและซ่อมแซมระบบน้ำและงานวิศวกรรมแล้ว ยังจัดศูนย์ให้ความรู้ อบรมสัมมนาเรื่องเทคนิคการตลาดให้กับกลุ่มทีมงานภายในและภายนอก เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับภาคธุรกิจแฟรนไชส์และลูกค้าที่สนใจ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ถ้าคุณอยากมีธุรกิจน้ำดื่ม ก็สามารถร่วมลงทุนกับ บี เจ สมุทรช็อป โดยใช้เงินลงทุน หนึ่งล้านบาท คุณจะได้รับการจัดร้าน วางโครงสร้างระบบน้ำ แนะนำแนวทางการทำตลาด การหาลูกค้า รวมไปถึงการบริการหลังการขายอีกด้วย ซึ่งคุณสามารถสร้างรายได้ เดือนละ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทได้สบายสบาย
สังเกตนะครับท่อแบบนี้เขาเรียกว่าท่อ พี พี อาร์ นะครับ จะลดการก่อในเรื่องของสารก่อมะเร็งนะครับ สังเกตนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ หรือการประสานเนี่ยปกติโดยทั่วไปเขาจะใช้กาว ของผมนี่ไม่ใช้กาวนะครับ เราใส่ใจเน้นในเรื่องของคุณภาพเป็นอันดับหนึ่ง เพื่อให้คุณภาพของน้ำดื่มที่ออกมาเนี่ยมีคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อผู้บริโภคทุกคนครับ
สำหรับผู้ที่สนใจอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจ บี เจ สมุทรช็อป เขาแบ่งธุรกิจแฟรนไชส์ออกเป็น ห้า รูปแบบด้วยกัน ดังนี้ รูปแบบที่หนึ่ง โชว์รูม ให้สิทธิ์ หนึ่ง จังหวัดต่อ หนึ่ง สาขา โดยเป็นสาขาที่ให้บริการด้านระบบน้ำแบบครบวงจร จำหน่ายสินค้าและอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงงานบริการติดตั้ง ปรับปรุง และซ่อมแซมระบบน้ำ และงานวิศวกรรมต่างๆ และเป็นศูนย์กระจายสินค้ารูปแบบที่สอง มินิช็อป ขายเครื่องกรองน้ำและอุปกรณ์ระบบน้ำ ผ่านช่องทางร้านค้าขนาดเล็ก ที่ตั้งไว้ในจุดที่มีลูกค้ามักเดินผ่านในศูนย์การค้า โดยจะอยู่ภายใต้การดูแลของสาขาหลักในจังหวัดนั้นๆ รูปแบบที่สาม ธุรกิจน้ำดื่มและเครื่องดื่ม เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับอุตสาหกรรมน้ำดื่มเทียบเท่ากับแบรนด์ชั้นนำ รูปแบบที่สี่ ธุรกิจตู้น้ำดื่มธรรมชาติสร้างความแตกต่างจากตลาดดั้งเดิม และอยู่ภายใต้การดูแลของสาขาหลักในจังหวัดนั้นๆ รูปแบบที่ห้า ธุรกิจโรงงานน้ำดื่ม ด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัยทำให้โรงงานน้ำดื่มของบริษัทมีมาตรฐานและปลอดภัย สร้างความแตกต่างจากตลาดดั้งเดิม
ชอบในแนวทางของพี่เขาก็เลยได้ได้เข้ามาร่วมดูแนวทางว่ามันจะเป็นยังไง
จากเราที่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยครับ อาจจะสื่อสารกับเพื่อนร่วมกลุ่มอะไรเงี้ยครับ เพื่อให้มันต่อยอดธุรกิจ ที่มีคุณภาพได้เงี้ยครับ
ผมอยากให้กลุ่มของเราเนี่ยเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งและแข็งแรง เป็นมดเล็กๆที่รวมกลุ่มกันสร้างพลังอำนาจ ช่วย
บี เจ สมุทรช็อปไม่เพียงเป็นแค่ร้านขายน้ำดื่มเท่านั้น แต่ที่นี่ยังเปิดโอกาสให้กับคนที่อยากมีธุรกิจน้ำดื่ม เป็นของตัวเองได้มาศึกษาหาความรู้ เพื่อจะออกไปสร้างธุรกิจที่ดีและยั่งยืนต่อไป
ตลาดน้ำดื่มนะครับไม่ใช่มีแค่ประเทศไทยประเทศเดียว ตลาด เอ อี ซี ก็กำลังจะเปิดเสรีเร็วๆนี้นะครับ ด้วยประสบการณ์ของผมมากกว่า สิบแปด ปี พร้อมที่จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับคนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน ช่วยกันสร้างแบรนด์ไทยก้าวไกลสู่สากลกับ บี เจ สมุทรช็อปครับ